ที่ฝัน ให้เป็นพลาพา ให้ฮักเขาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดเมื่อตายได้สำนี ก็พอ
ผลงานเพลงนี้มีความหมายดีนะครับ
ได้ค่ะ
ฝากกับพี่น้องทั้งบ้านน้ำเด้อ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว
จะต้องลำบากมากไปกว่านี้จะทำให้ได้นะใจสามีระวังทางดีจะทำสัญญา เป็นเมียน้อยบัดนี้ย้ายเลยทีโอ้นี่ติ เอาเข้าไปมาหาผัวเอาเข้าไป เอาดอกน้องผู้โยเต็มใจก็อยากเป็นร้องไห้
วันนี้ให้เกียรติกับโตเกียวมิวสิคอย่างอย่างสูงเลยแหละนะครับผมทุกท่านถือว่าเก่งทุกคนเลย แต่ละคนเก่งคนละแบบ คนแรกก็จะเป็นยืนคือแม่นกหน่อยอุไรพรเป็นล้านแม่นกหน่อยอุไรพรก็จะเป็นคือเล่าขักษานะครับ คนที่สองก็สวยสูงยาวเขาดี เสียงก็ดีทุกคน คนที่สามอ่ะว่าเป็นออมแอมละไมพรอันสาวน้อย คนที่สี่ก็ว่าเป็นอันได้เบลฟี่มันมันมีแต่คนแบบมีบุคลิกที่แบบว่าเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะฮะต้องขอบคุณวันนี้จริง ๆ ที่เสียเวลาเสียอะไรมาแบบร่วมออดิชั่นกับเราเราผมก็ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าเราคงได้ร่วมงานกันอีกแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะที่ได้ให้กำลังใจ กับน้องๆนะคะ และขอเรียนเชิญพี่โกกิค่ะ เป็นตัวแทนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ มอบกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับน้องๆทั้งสี่หมายเลข ขอเชิญเลยค่ะ และจังหวะเพลงที่น้องจะได้คือเพลงเร็วค่ะสำหรับคู่
เพลงเร็วครับ
A นะคะ ขอบคุณน้องๆ เอ หนึ่ง และ เอ สอง ได้จังหวะเพลงเร็วขอบคุณค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นคู่ B ค่ะ เชิญ บี หนึ่ง และ บี สอง ด้านหน้าได้เลยค่ะ และจังหวะเพลงที่ บี หนึ่ง และ บี สอง จะได้ นั่นก็คือ จังหวะเพลงเร็วค่ะ ขอบคุณน้องๆ บี หนึ่ง และ บี สอง ค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่ม C ค่ะ จะได้ จังหวะเพลงอะไร เชิญพี่บิ๊กได้เลยค่ะ จังหวะที่ได้คือ จังหวะเพลงช้า ขอบคุณนะคะน้องๆ คู่ที่สี่นะคะค่ะ ทุกคู่ทราบแล้วนะคะว่าเราและคู่ battle ของเราจะ ได้จังหวะใด สำหรับ เอ หนึ่ง และ เอ สอง ได้ จังหวะเร็ว บี หนึ่ง บี สอง ได้จังหวะเร็ว และคู่สุดท้ายคู่ สี่ ซี หนึ่ง และ ซี สอง ได้จังหวะ ช้านะคะ ต่อไปเราจะเริ่มทำการคัดเลือกรอบที่สอง
อย่าชุ่มโห เศร้าป่านนี้เขาคงกับเมียกอดกับลูก รู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความมันผูกนั้นมันยังคา ใจ กลับมาไปดีใจน้ำแน่มาไปดีใจน้ำแน่ไปมาแม่พ้นในทางเต็มรถจะมุ่งหน้านิ่งเอีย
ร้องว่าอยู่เป็นบ้าแล้ว
ต้องขอลาแม่น้ำตาร่วงความรักก็สวงเป็นห่วงกว่าใครเป็นคนไม่ดีแต่รักพี่ต่อกันตัดสินใจแยกทางล้างราอย่าเครียดเลยนะเธอจ๋าอย่าโกรธขอโทษขอโทษอย่าโกรธเลยนะไม่คิดจะแย่งสามีเธอมาเสียเถิดว่ามันเป็นเรื่องกรรมที่เราเคยทำยังบ่ฮู้ คือทอดกับความเสียใจ ก็ยังเถียงกัน
น้องปากมลเนตรค่ะ ขอเชิญน้องปา บนเวทีเลยนะคะ และผู้ที่จะเข้ารอบมินิคอนเสิร์ตเป็นคนที่สอง ขอแสดงความยินดีกับ ขอแสดงความยินดีกับปีสองน้องสแตมพิมมาดาค่ะ และหนึ่งที่ว่างสุดท้ายท้ายสุดในค่ำคืนนี้ ขอแสดงความยินดีกับ ขอแสดงความยินดีกับ ซี หนึ่ง น้องปอค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ผ่านเข้ารอบทั้งสามคนด้วยนะคะ ทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ และขอเชิญน้องๆที่เข้ารอบทั้งสามคนนะคะ
ที่ฝัน ให้เป็นพลาพา ให้ฮักเขาคือเก่าทุกวันได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดเมื่อตายได้สำนี กับพอ
ผลงานเพลงนี้มีความหมายดีนะครับ ฝากกับพี่น้องทั้งบ้านน้ำเด้อ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว